อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เจ๊ปุ๊กตื่นเช้ามาก เจ๊ปุ๊กไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้นะคะ ปกติจะตื่นแค่ แค่ แปดโมงเก้าโมงอะค่ะ แต่นี่เจ๊ปุ๊กตื่นเช้ามากเป็นครั้งแรกเลย เปิดช้า เปิดร้านแต่เช้าด้วยนะเจ๊ปุ๊กอะ <laughs> อากาศสดใสนะ มาดูข้างนอกกัน ว้าว เป็นครั้งแรกที่เจ๊ปุ๊กเห็นภาพแบบนี้นะ ในช่วงหลายปีนะ พระพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย บรรยากาศนะตัวเองนะ คล้ายๆกับหน้าหนาวเลยอะ ก็นี่มันก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ นี่ตัวเอง วันนี้เจ๊ปุ๊ก ขยันเปิดร้านแต่เช้า <laughs> ปกติร้านเจ๊ปุ๊กจะเปิดอยู่ที่ประมาณ แปดโมงถึงเก้าโมงนะคะ แต่ก็ปิดดึกนะ เมืองไทยก็ยังไม่ได้เปิด เมืองไทยก็เปิดเจ็ดโมงเนาะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าที่หน้าบ้านของเจ๊ปุ๊กเองนะคะ เริ่มมีหมอกจางๆแล้วตัวเอง เดี๋ยวเจ๊ปุ๊กแพนให้ดูนะ นี่ เริ่มมีหมอกจางๆแล้วอะ ฝั่งที่ไปทางโน้นก็จะไปเมืองเลยนะตัวเองนะ ถนนหน้าหน้าหน้าร้านเจ๊ปุ๊กจะเป็นหกเลน เอ้ยสี่เลนเนาะสี่เลนไม่ใช่หกเลน สี่เลน สวยงามค่ะ สวยไหม สดชื่นค่ะ วันนี้เจ๊ปุ๊กก็คงจะได้ กินกาแฟแต่เช้า แต่เดี๋ยวนี้เจ๊ปุ๊กไม่กินกาแฟแล้วนะ เพราะว่าอายุมากแล้ว ไม่ควรดื่มกาแฟ กาแฟจะทำให้เราเนี่ย อ่า เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันเสื่อมเร็วนะ เจ๊ปุ๊กก็เลยจะไม่ จะไม่ จะไม่ จะไม่ดื่มกาแฟ อันไหนที่ทำให้ ให้ร่างกายเสื่อมโทรมอะ เจ๊ปุ๊กก็จะไม่ ไม่ค่อยทานนะคะ เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนจะสังเกตเจ๊ปุ๊กกินไวน์ใช่ไหม กินไวน์ กินไวน์ กินไวน์เยอะมากเลยเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้เจ๊ปุ๊กก็หยุดเลย เพราะว่า ตัวนี้มันจะทำให้ ให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมเร็ว ก็ ไม่ดื่มแล้ว เพราะเราอายุมากแล้วเนาะ ว้าว สวยงามมาตัวเองเป็นแผนเนาะ สวยงาม สวยงาม มีร้านค้ารถเขาเรียกรถพุ่มพวงอะเยอะนะ นี่นี่นี่มาจอดนี่ก็มาอีกคันหนึ่งแล้วอะ เดี๋ยววันนี้เจ๊ปุ๊กก็จะขอ
ข้าวครับกับข้าว
ถ่ายทำแค่นี้ก่อนเนาะ อยู่บริเวณหน้าบ้านเจ๊ปุ๊ก บรรยากาศสุดยอด สุดยอดเลยตัวเอง ใครที่อยากจะ ซื้อปุ๋ยนะก็สามารถ มาซื้อที่ร้านเจ๊ปุ๊กก็ได้นะคะ มีปุ๋ยมียาค่ะ พวกน้ำกรดอะไรพวกนี้ที่ใส่กับต้นยางก็มีขายนะคะ ในราคาที่ ไม่แพงค่ะ สามารถมาสอบถามราคาเจ๊ปุ๊กได้นะคะ ท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้ๆบ้านเจ๊ปุ๊กเนาะก็สามารถ เข้ามาสอบถามได้นะคะ เวลาที่เปิดจริงๆก็จะประมาณเก้าโมง จนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ แล้วพบกับเจ๊ปุ๊กใหม่ ในคลิปถัดไปค่ะ